สวัสดีครับศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับ ว่าช่วงเช้านี้หลวงตาก็ได้ออกจาริกธุดงค์นะครับ ผ่านถนนเส้นหลักมาแล้วก็มาเลี้ยวเข้าตรง ตลาดนะครับตลาด ท่าบ่อ เดี๋ยวตรงแยกข้างหน้านะครับเลี้ยวเข้ามาตลาดผ่านตลาดท่าบ่อนะครับ ซึ่งหลวงตาเมื่อคืนนี้พักจำวัดที่ วัดแก้วพิจิตรนะครับแล้วก็ ตอนช่วงเย็นก็มีการสวดมนต์เช้าก็ บิณฑบาตทำบุญ หลังจากนั้นก็ออกจาริกธุดงค์ต่อมุ่งหน้าไป จากอำเภอท่าบ่อนะครับก็จะผ่านไปทาง อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับโดยใช้เส้นทางเลียบน้ำโขงนะครับ ซึ่งคาดว่านะครับหลวงตาท่านจะไปนะครับก็ดูกันไปนะครับ แล้วก็หลวงตาก็ได้ผ่านมาตามเส้นทาง ผ่านเข้าตลาดท่าบ่อมานะครับ มุ่งหน้าไป ปาก มาง ผ่านไปทางนู้นก็จะเป็นกองนาง บ้านหัวทราย นะครับแล้วก็บ้าน พานพร้าว มุ่งตรงเข้าไปตามเส้นทางเลียบโขงนะครับ ตาม เส้นทางนะครับแต่หลวงตาจะไปถึงทางไหนมั่งก็เดี๋ยวไปดูกันครับ หลังจากนั้นก็หลวงตาก็ผ่านตลาด ถึงวันนี้ก็เป็นวัน ตรุษจีนก็มี ประชาชนมาไหว้หลวงตาเยอะวันพระด้วยแล้วก็วันตรุษจีนด้วย วันไหว้เจ้าวันนี้ครับ ผ่านมาตลาดมาก็จะผ่านเข้ามาทาง เส้นหน้าอำเภอนะครับหน้าอำเภอท่าบ่อฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโรงเรียน ดารณีโรงเรียนอนุบาลดารณีนะครับเด็ก ตั้งแต่เล็กขึ้นไป นี่ครับ เด็กมารอต้อนรับกันเยอะเลยครับ ที่เห็นทางซ้ายนี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนฝั่งขวาก็จะเป็น ที่ว่าการอำเภอท่าบ่อ นี่ครับหลวงตาท่าน เมตตานะครับใช้เวลาตรงนี้นานมากนะครับ หลวงตาท่านจะเคาะ <laughs> ด้วยความเมตตาเคาะเบาๆนะ เราเห็นว่าหลวงตาเคาะเบาๆแล้วก็มี เมตตากับเด็กมาก ดูนะครับดูหลวงตาจะใช้เวลานานมากครับเคาะให้ทุกคนเด็กเยอะ เดี๋ยวเราดูว่าเราจะเจอภาพแห่งความประทับใจครับ เราจะเห็นเจ้าหน้าที่ก็เดิน เกะกะนิดนึงไม่เป็นไรนะครับเราช่วยกัน ก็ช่วยกันจัดให้เด็ก นั่งให้เป็นระเบียบเพราะว่า หลวงตาท่านจะได้เคาะให้เป็นระเบียบ นะฮะดูเด็ก มีถ่ายรูปกัน เด็ก ทั้งเด็กทั้งครู แล้วก็ผู้ปกครอง บางส่วนก็มารอรับที่หน้าโรงเรียนก็มีนะมารอกราบไหว้หลวงตา นำ บุตรหลานมานั่ง ต่อแถวกันกับ ผู้ปกครองด้วยก็มีเนี่ยแหละครับทั้งครูทั้งนักเรียน เป็นปรากฏการณ์ที่ฮือฮามาก ดูครับไม่ใช่หลวงตาท่านเป็นพระนะครับ ไม่ใช่ศิลปินนะครับแต่เด็กๆวิ่งตามกันอย่างกับ ศิลปินเลยดูครับ เป็นเรื่องที่ดีมากครับชมแล้วสบายใจมาก นี่ครับหลวงตาผ่านมาทางนั้นเดี๋ยวจะมีเด็กนักเรียนออกมา นี่ตอนนี้อยู่ในรั้วโรงเรียนก็เยอะนะอยู่ในรั้วโรงเรียนยังไม่ได้ออกมา เดี๋ยวดูครับนี่หลวงตาข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งหน้าอำเภอนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยบรรยากาศให้ชมบรรยากาศสดๆช่วงนี้มีเสียงเยอะหน่อยเดี๋ยวจะเปิดให้ฟัง เสียงสดๆนะครับ นี่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนนะครับฝั่งซ้ายมือที่เราเห็นนะฝั่งโรงเรียนนะครับฝ่ามือนี่จะเป็นที่ว่าการอำเภอ เดี๋ยวเราไปชมเสียงสดๆกันเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลย ทั้งอาจารย์ทั้งผู้ปกครองก็มากันเยอะหลวงตาท่านเมตตาเคาะให้ทุกคนครับไปฟังกันเลยครับ
เมื่อกี้เด็กมันวิ่งนะท่าน
ขยับเข้ามาด้านหลังขยับเข้ามาขยับเข้ามาเนี่ย
เป็นยังไงครับเราเจอภาพแล้ว ประทับใจมากนะครับ ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนนี้ก็จะเป็น เด็กที่โตขึ้นมา เข้าแถวรอกันฝั่งนี้เยอะแยะเลยครับก็ต้องมีเจ้าหน้าที่คอยจัดให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิเจ้าหน้าที่ ตำรวจมาช่วยกันจัดนักเรียนให้เข้าแถวเป็นระเบียบ นั่งเป็นระเบียบดูที่ครับดูซ้อนนะครับ ซ้อนไป4แถว3แถว4แถวยืนมันก็มี หลวงตาท่านใช้เวลามากดูท่านนะครับท่านเคาะก็ต้องจัดให้เป็นระเบียบอ่ะ ดูครับ หลวงตาท่านเคาะให้ทุกคนนะครับ ซึ่งเด็กๆนักเรียนเขาก็มา ต้องการให้ กราบไหว้หลวงตาแล้วก็ถ้าได้เคาะก็จะเป็นบุญแก่นักเรียนหลวงตาท่านก็เมตตาเคาะให้ทุกคนครับเราชมภาพกันครับชมภาพแล้วประทับใจจริงๆครับ เป็นปรากฏการณ์ที่ ไม่เคยเจอนะครับแบบนี้นะครับ ดูครับ เจ้าหน้าที่ก็คอยจัดให้เป็นระเบียบ เป็นภาพที่ต้องจารึกไว้เลยครับในการจาริกธุดงค์ของหลวงตา ในจังหวัดหนองคายนะครับ อำเภอท่าบ่อ ตรงนี้ที่ว่า หน้าที่ว่าการนะ อำเภอท่าบ่อ ดูครับมีทั้งครู ผู้ปกครองมานั่งเข้าแถวแล้วก็มี บุตรหลานก็มานั่งกับผู้ปกครองด้วย เยอะเลยครับ ภาพจะย้อนแสงหน่อยจะไม่ค่อยชัดไม่เป็นไรครับ ชมภาพแห่งความประทับใจ หลังจากวันก่อนนู้น ก็ครั้งหนึ่งแล้วที่ผ่านไป ตรงนู้นก็โรงเรียนวันโรงเรียนอะไรนะก็เยอะนะครับ ที่ก่อนเข้าวัด วันก่อนนี้ก็เยอะมาก ทุกที่ครับผ่านโรงเรียน ผ่านสถานที่ราชการ จะมีประชาชนออกมาอย่างเงี้ยเยอะมาก หลวงตาท่านเมตตานะครับท่านเคาะให้ไม่ ดูเลยครับหลวงวันนี้หลวงตาท่านยิ้มแย้มมากนะครับ ยิ้มแย้ม แจ่มใส ท่านปล่อยวางหมดแล้วทุกสิ่งอ่ะท่าน เหนื่อยท่านก็ไม่ใช้อารมณ์มา ทำให้จิตใจท่าน ไม่สบายใจนะครับท่านจะใช้ หลักเมตตาธรรม หลังจากนั้นก็ผ่านโรงเรียนมาก็ผ่านสถานที่ต่างๆมาก็จะออกมาทางด้านนอกนะครับ ใช้ถนน เลียบโขงนะครับ เส้นท่าบ่อศรีเชียงใหม่ ซึ่ง นี่ก็จะเข้าไปที่บ้าน ปากมางนะครับ จากปากมางไปก็จะเข้าไปเขต กองนาง ผ่านกองนางไปก็ไป หัวทราย บ้านพานพร้าว มุ่งตรงไปเราก็ดูเส้นทางนะครับว่าวันนี้หลวงตาจะไปได้ถึงไหนนะครับ เรา นำข่าวมาให้ทราบกันนะครับ ก็กดติดตามช่องกันไว้นะครับช่อง Som a2m เราจะนำข่าวของหลวงตาบุญชื่น จาริกธุดงค์เนี่ยเรามาให้ทราบกันนะครับ จากจุดเนี้ยบ้าน ปากมางนะครับจะไปกองนางนี้อบต.กองนางก็ประมาณอีก 7-8 กิโล ซึ่งล่าสุดก็หลวงตาผ่านกองนางไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ผ่านกองนางแล้วครับตอนนี้ ตอนช่วงเวลา บ่ายโมงฝ่านะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันเรื่อยมา กดติดตามกันไว้นะครับ เราจะนำข่าวมาให้ทราบ ขอบพระคุณนะครับเย็นนี้หลวงตาจะ จำวัดที่ไหน